ครับ สวัสดีครับผม ณพลครับ บ้านแพ้ว Street Fishing วันนี้ก็ออกมาเลาะๆอีกแล้วครับ บ่าย 3 4 โมงเย็นอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ ก็มาไม่ไกลบ้านมากเท่าไหร่นะ ครับ มากัน3 คนครับเพิ่งจะมาแล้วเนี่ยครับมีอันนี้ครับนาเบนครับ ครับนาใบครับ เดี๋ยว <laughs> 3 คนครับนาเบนกัดแล้วครับคาย เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงหมาย ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมไหมครับ วันนี้ก็เอาชุด โปรดเนี่ยนะเรียกว่าชุดโปรดเนี่ย รอกทาทูล่าครับ80ครับ คันบาซอนครับแม็ก14 ปอนด์บาซอน สาย PE 1ครับสายหน้า20 ปอนด์ ครับตะกั่วที่ใช้วันนี้ก็ใช้ตะกั่ว 1.8 กรัมนะครับ 1.8 กรัมนะครับเนี่ยเป็นของทางสเตนนะครับนาเบนซื้อมาฝากซื้อมาให้ใช้ครับ ตัวเบ็ดก็1 โอครับเหยื่อยางก็ชุ่มคอครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า จะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันบ้างหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูกันไป กัดนะครับกัดแล้ว อยู่เปล่าไม่รู้ โดนดิครับวัดขนาดนี้ก็โดนดิครับ มาเลย มา กัดก็ต้องโดน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เข้าเบ้าเลย ใช้สวยเลยครับ หมายก็จะประมาณนี้ครับ ไซส์สวยครับเนี่ย เข้าเบ้าเลยวัดกระโดดเลย ปลายางชุ่มคอครับสีเหลืองครับ นี่เข้าเบ้าครับเรียบร้อย ใช้สวยเลยตัวนี้ 3-4 ขีดมีแน่ โอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ฝากช่องผมไว้ด้วยบ้านแพ้ว Street Fishing ครับ ฝากน้าๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมด้วยนะครับ ผมได้มีกำลังใจครับทำคลิปต่อๆไปอีกนะครับ ครับผม นะครับเดี๋ยวปวดปลาแล้วเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับเย็นแล้วนะครับนี่5 โมงอ่ะ โอเคครับผมไปครับ ผมก็นะวันนี้เอาคัน บาซอนครับคันโปรดมาครับวันนี้ ไม่ได้ใช้มาหลายเดือน เรียบร้อยเลยครับนี่โดนเต็มเบ้าเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวข้าที่มึงจะหนีบทำไมแล้ว ผมก็ตกก็ กอนะครับกอเลียด พื้นมานะครับ ไม่ได้ยกนะครับไม่ได้เจิกไม่ได้อะไรทางนั้นนะครับกอมาทื่อๆเลยครับ กอช้าๆให้มัน เหยื่อมัน action มันทำงานของมันเองครับ ครับผมก็เรียบร้อยครับกัดก็ส่ง ไม่ยอมปล่อยเลยครับ ร้อยเลยโดนเลย สวยๆเลย โอเคครับผม ครับ ดูตัวต่อไปนะว่าผมจะมีผลงานอีกหรือเปล่านะครับ นะครับ เหยื่อเขาก็โอเคนะ อ๋อ ครับไป วันนั้นมันมืดด้วยแหละ มันกินห่างประมาณเมตรนึงนะเบน ก็ ไม่ถึงกับติดดินนะ กอเฉยๆเลย ช้าๆมาเลย ตึกเลย ตึกลงน้ำลึกเลย
ตึกหนักด้วยนะ
เหรอ
วิ่งยาวเลย
วิ่งนะ สวยเลยนะเบนกัดนะครับ กัดแล้วนะเบนกัดนะครับนี่ กัดส่งสวยๆส่งเนียนๆนะครับ
สายอยู่ไหนไม่รู้
ไม่มุดนะ
ไม่มุดกับไม่รู้นี่เหมือนกันปะ
ไม่เหมือน <laughs> เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ไปโหนู่น
วิ่งไปโคตรไกลเลย
วิ่งไปโหนู่น
อยู่วะอยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่
เหรอ โอ้โห
สายใหญ่ด้วยนะ
กัดตรงนี้เนี่ย
สายใหญ่ด้วย กัดตรงนี้
ผูกัดนี่ครับกัดนี่วิ่งไปนู่นนะครับสายนู่น
ไม่ตอนแรกผมนึกว่ามันนอนอยู่นี่เพราะว่า
เนี่ย
ขี้หญ้ามันติดอยู่ตรงนี้ไง
โอ้โหดูเสียดายครับใหญ่ด้วย
กัดแน่นด้วยนะ
ใหญ่นะเนี่ย โอ้โหเสียดายเสียดาย กัดอ่ะ อ้าว กัดไม่ระแวดระวังเลย โอ้ ตามมาเหรอ กาดนะครับ ดึบๆเลยฟองไปไหนวะ เอ้า กัดยังไงวะ แม่น่าโดนนะ ไม่มีตัวได้ไงวะ นั่นไง ถัดสกชาขนาดนี้มุดเลยเหรอ อยู่ครับวิ่งวิ่งครับ วิ่งนะหยุดแล้ว โอ้โห โอ้ โหเซ็งเลย กัดแล้วครับ ฟองขึ้นแล้วครับ น่าจะมุดนะครับ โอ้ โหกระชากวัดไม่ทันเลย โอ้ยังกระชากอยู่ยังกระชากอยู่ โอ้โหหลุดจนได้แหละ ชากสองที แม่งเอ้ยพลาดเอง โดนช่วยอย่างนี้โดนเลย โดนเลย กัดอย่างนี้โดนเลยบอกเลยว่าโดน โดนนะจ๊ะ กัดอย่างนี้โดนเลย โดนเลยโดนเลย อย่างนี้โดนเลย กัดขนาดนี้ยังไงก็โดน แบน กัดกระชากเลยครับวัดสวนเลย เรียบร้อย เขาแก้มสวยเลย <laughs> ครับผม โอเคครับผมฝากผลงานไปด้วยครับนะครับ ปลายางชุ่มคอครับสีเหลืองครับ ฝากช่องผมไปด้วยครับบ้านแพ้ว Street Fishing ครับ สายสวยๆเลยครับ ตีแล้วเลาะมาครับเราเลาะชายหญ้านี่นะ เนี่ยผมตีแล้วเลาะชายหญ้านี่นะเลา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 ะมาวิ่งกัดทีแรกกัดไม่โดนครับ ผมหยุดจึ๊กแล้วก็สาวต่อครับฝาปั๊บเลยครับ พอกระชากปุ๊บวัดสวนเลย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยครับ โอเค ไปครับนี่ สายไม่เล็กครับตัวนี้ สวยเลยโอเคครับผมฝากผลงานไปด้วยครับ ฝากช่องผมไว้ด้วย บ้านแพ้ว Street Fishing ครับ โอเค เย็นแล้วครับ สายสวยเลยครับ ปลายางชุ่มคอครับ คันหมานครับ วันนี้เอาคันหมานมาบาซอน แม็ก14 ปอนด์นะครับประกบกับทาทูล่าครับ80ครับ สวยๆเลยครับ โอเค ไปครับเย็นแล้วเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับฝากผลงานไปด้วย โอเค คลองนี้น้ำดีๆก็น่านะเนี่ยฮะ skipping นะเบน
รอน้ำแห้งๆนะ
อ๋อนี่มันก็ดองขนาดนะเบน อันนี้คลองดองขนาดเหรอตรงไหนวะ นี่มันจะมาโผล่ดองขนาดกันนะ เนี่ยกัดอยู่แค่นี้นะเบนเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห โอ้ยยังช็อกอยู่ครับ
เอางี้ อังคารหน้าเนี่ยตรงกับวันที่2ไม่ได้มาอีกอังคารหนึ่ง จะได้มา
โอ้นี่กัดเบ็ดไม่เปิดครับ รีบวัดไปหน่อย ครับวันนี้ก็คงปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับมืดซะแล้ว มืดแล้วครับ เดี๋ยวไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับ ก็มาจบที่แถวๆคลองเนี้ยวิ่งมาเรื่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคลองนี้เป็นคลองอะไรนะครับเนี่ย ยาวๆเลยครับเนี่ย มืดแล้วนี่เป็นบ่อกุ้งเขานี่ระเบนครับ
สวัสดีครับผม
ระบายครับ เนี่ยครับมันก็จะยาวๆไปเลยครับเนี่ยครับเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเรียกชื่อว่าคลองอะไรเหมือนกันวิ่งมาเจอเนี่ยเจอตอนเย็นเนี่ยครับ
วิ่งมามั่วเลยเจอเฉย
ครับก็ คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ